สวัสดีค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าถ้ำมาตลาดสี่มุมเมืองมาหาลูกสาว มาเบิ่งหม่องเพิ่นขายส้มโอนี่แผงลูกสาวใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อนี่พี่น้องนี่นี่นี่เบอร์โทรศัพท์ ของแบมส้มโอ ของลูกสาว เดี๋ยวป้าถ้ำสิบอกให้เบิ่งว่าเนื้อส้มโอมันเป็นแบบใดนี่ล่ะป้าถ้ำก็มาเอาตรงนี้ล่ะไปแกะเอานำลูกสาวไปแกะขายเขาอยู่ในโดม ในโดมพอดีเลยเนี่ยเขากำลังสร้างใหม่เนี่ยมีแต่แผงส้มโอจ้าไปพุ่นก็เป็นอ่าบักแตงโม เป็นแตงโมพี่น้องรถแล่นได้สะดวกสบายเนี่ยแผงเขาแผงลูกสาวมีแต่ส้มโอพี่น้องส้มโอเต็มอยู่ทั้งมีขวนทั้งบ่มีขวนเนี่ยมื้อนี้ถือโอกาสเลยมาหาเขา เนี่ย ตรงนี้เขาปอกแล้ว ปอกแล้วตรงนี้ลูกค้าสั่งแล้ว ของหมู่ของเขาหมู่ของแบมอันนี้ก็ร้าน อันนี้ก็ขาวใหญ่แม่กลองหมู่ลูกสาวนี่ขาวใหญ่ อันนั้นอันตรงนั้นก็ท้องดีแผงท้องดี อันนี้ก็ขาว อันนี้ขาวน้ำผึ้งขาวน้ำผึ้งคือกัน อันนี้ก็แผงของหมู่เขาหมู่แบมรุ่นพี่เขาขาย อันนี้ของน้องกุ้ง เอาน้องกุ้งนี่เด้อสนใจเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขาว ขาวน้ำผึ้งเหมือนกัน ขาวน้ำผึ้งเด้อนี่พี่น้องขาวน้ำผึ้งพิจิตรขาวน้ำผึ้งพิจิตรคือกันเด้นี่นี่ตั้งแต่ลูกสาวทั้งนั้นนะเขาเป็นเจ้าของแผงพี่น้องใครสนใจก็มานี่เด้อเขาไปแกะเขาเป็นตลาดขายส่งตลาดขายส่งพี่น้องนี่พี่น้องกำลังสิแกะให้เบิ่งเด้อนี่เด้อนี่สาวกำลังสิแกะให้เบิ่งเนี่ยเขาสิแกะแบบนี้เปิบเปิบนี่มีดต้องคมมีดคมเลยเปิดเปิดเลย
ฮัลโหลน้องสาย ฮัลโหล
ต้องคล่องต้องคล่อง
ใช่ใช่
วิธีแกะของเขา เออ
ศูนย์แปด
แกะง่าย
ทีมใหญ่
กีบใหญ่อะลูก กีบมันใหญ่
สามห้าห้า
ยายเขาเพิ่นยายบอกว่าโอ้ยอย่าไปแกะส้มโอกับมันเด้
แม่บอกนี่ส้มสุโขทัย
<laughs> ส้มสุโขทัยเด้อพี่น้องนี่ มันส้มพิจิตรได้ส้มสุโขทัยก็หวานคือกัน ส้มขาวน้ำผึ้งแม่นบ่ลูกขาวน้ำผึ้งสุโขทัยพี่น้อง
อ๋อ เอ่อเอาแบบ
แต่ก่อนป้าก็แกะบ่เป็นดอกลูกไปสอนให้เพราะอยากโยนถิ่มพู้นแหล้วมันเฮ็ดบ่ได้เป็นเนาะ
บรรทุกก็ได้น้องนินจา
บัดซุมื้อนี้มาโลดบ่เคยย้านว่ะ ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นบ่นี่เบิ่งเขาแกะ
ได้ได้
นี่ล่ะเขาแกะ ป้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาไปแกะนำหลาน
ส้มสวยมาก
อย่างเลยตอนนี้อยู่ตลาด
นี่ ป้าสุขใจ
เอาน้องไม่เอ่อน้องไม่มีครึ่งราคาเหรอ
ป้าเพิ่นอยู่เอ่อ
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยต้องไปซื้อที่หน้า
อยู่ พระรามสอง
ทางด่วนอ๋อ
บอกว่าอยากเอาไปแกะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาให้ต่อหน้าช่องดีกว่า
ป้าอยู่พระรามสอง เอาไปแกะว่าซั่น นี่ล่ะให้เพิ่นเบิ่งวิธีว่าการแกะ แกะจั่งซี้
ก็โทษกันโดน เอ๊ะเบอร์
อ้าว มีดมันต้องคม
เบอร์มือถือ
เห็นบ่งามบ่ แกะส้ม หน่วยหนึ่งมันก็สิได้ประมาณสองแพ็กแม่นบ่ลูก
อืม
ได้สองแพ็กเด้อดิหน่วยหนึ่งได้สองแพ็ก
ราคาหน่วยหนึ่งบาทก่อน
แต่ก่อนพ่อเพิ่นก็แกะบ่เป็นดอกบัดซุมื้อนี้เก่งคัก แกะส้มเก่งกว่าเมียอีก
อืมพอแล้วเอาดูนี่เอา
เอ้ยงามพี่น้องงาม
ไม้ใกล้เดี๋ยว
งามเห็นบ่ เออ
เอาใกล้ดิ
อืมอ่าเนี่ยอ่าใกล้ๆใกล้ๆลูกใกล้ๆเอองามบ่พี่น้องงามบ่
เอาเนี่ย พอละ
แน่นนะนี่เห็นบ่นี่คนแกะโอ้ยคนแกะเฮ็ดอาบตามเลยพี่น้อง <laughs> คนแกะเฮ็ดอ้ามตามเลย อืมหน้าตาคือไผเนาะนี่เนาะคนแกะนี่เนาะหน้าตาเฮ็ดอ้ามตามคนอาบตาม พู้นน่ะหน้าตาคือคนนอนบ่น่ะบ่นั่นคนนอนนี่คือกันบ่น่ะ <laughs> หน้าตาคือคนนอนบ่พี่น้อง อืม เฮ็ดอ้ามตามอยู่เอ้ย
เราส่งมาใส่
งามคักงามงาม เนี่ยใครสนใจก็มาเด้อพี่น้องนี่ อยู่ซอยหนึ่ง อยู่ในโดมของเขาเลยอยู่ในโดม ร้านชื่อร้านแบม แบมส้มโอ คือว่าซื้อบอมแบมล่ะ
อืม
ร้านแบมส้มโอ มีเบอร์โทรศัพท์พร้อม พี่น้องสนใจมาเด้อ แค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่น้องเนี่ยลูก สวัสดีค่ะ